มันกะว่าจะฆ่าคนไทยทั้งประเทศเลยนะ โดยเฉพาะพวกผู้ชายเนี่ย นี่ก็คือไอ้ยากุซ่าบรมวุฒินะ เนี่ย มันเล่นวางแผนที่จะเอาทุกจังหวัดเนี่ยเป็นเครือข่ายของพวกแก๊งยากุซ่าหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกที่เนี่ยมันระส่ำระสายหมดเศรษฐกิจอะไรเนี่ยพวกมัน แย่งทำมาหากินกันหมดเลยเนี่ย แล้วก็เอาวิธีการสกปรกเนี่ยไปข่มขู่ไอ้พวกนักธุรกิจ ที่เป็นของคนไทยเนี่ย เก็บ ค่าธรรมเนียมนุ่นมั่งอะไรมั่งเอาอำนาจทางรัฐเข้าไป ทำร้ายเขามั่งเพราะว่ามันไป แอบอยู่ในหน่วยงานราชการโดยเฉพาะหน่วยงานราชการ ที่เกี่ยวข้องกับอำนาจทั้งหลาย สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นมานานแล้วและมันกำลังเริ่ม รุนแรงมากขึ้นมากขึ้นโดยวิธีการ ทางออนไลน์เพราะคนเนี่ยใช้ออนไลน์กันเยอะ มันก็เอาออนไลน์มาแหกตานะปั่นเรื่องนู้นเรื่องนี้นะ ทั้งที่มันไม่เป็นความจริงอะไรเลย ไอ้สิ่งที่มันข่มขู่รัฐบาลลุงตู่นั่นน่ะก็คือไอ้โรคโควิดเนี่ย โควิดมันไม่มีหรอกนะ มันไปเอาเชื้อโรคจากประเทศลาวแหละนะ แล้วก็เอามาเข้า เพาะเชื้อนะ อยู่ในโรงพยาบาลหนึ่งแถวแถวรามคำแหง นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้มันก็มาข่มขู่รัฐบาลก็โทรศัพท์ไปขู่ รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข นะคงไม่ต้องบอกนะสมัยลุงตู่มันเป็นใคร นะ ไอ้ห่านั่นมันก็เสือกกลัวขี้ขึ้นสมองไอ้เฮียเกตมันก็บอกว่า กูจะเอาแก๊งยากุซ่ามาจากญี่ปุ่นมาถล่มมึง ถ้ามึงไม่ยอม นะ ไอ้นั่นก็กลัวขี้ขึ้นสมองเพราะว่ามันถูกทำร้ายมาตั้งแต่เด็ก นะ มันก็เลยกลายเป็นไอ้ ยากุซ่าแง่ๆ นะทั้งที่มันเป็นคนไทย แล้วมันไม่ใช่ใครหรอก มันก็คือน้องกูเนี่ย แต่กูเนี่ยทุกข์ยากลำบากขนาดไหน พูดอะไรไปมันก็ลบหมดนะ มันเป็นอย่างเนี้ย เพราะว่ามันคุมอำนาจสื่ออยู่ ขอให้เข้าใจนะคนไทยทั้งประเทศถ้าเราไม่ลุกขึ้นมานะ หายนะประเทศไทยแน่ แล้วก็ประเทศไทยเนี่ยนะ ผู้ที่มาเป็นพระมหากษัตริย์ละมันก็คือไอ้แก๊งยากุซ่าคอม นะ กูนี่ ต้องอยู่ เพราะฉะนั้น ให้ตื่นกันขึ้นมาช่วยหน่อย อย่าไปกลัวมัน กูตายไม่กลัว นะ ขอให้พวกมึง ต้องลุกขึ้นมาคนไทยทั้งประเทศ เพราะฉะนั้น สังคมไทยเป็นสังคมพุทธ ทุกวันนี้มันทำศาสนาเละเทะมากมายเลยคราวนี้ เบี่ยงเบนศาสนาอุตลุด พยายามดูให้ดีๆว่าของจริงของปลอม เพราะฉะนั้นอำนาจศาลต่างๆเนี่ย ที่มีอยู่ ต้องดูพินิจให้ดีนะ และให้ไปตรวจด้วย กกต.นี่ก็เหมือนกันนะ ควรจะต้องดูด้วยว่าไอ้พวกนักการเมืองที่ส่งประวัติมานะมันไม่ใช่ประวัติ คนไทย ที่แท้จริง มันเอามาสร้างเรื่องขึ้นมาเยอะแยะมากมายแหละสร้างโปรไฟล์ปลอมๆขึ้นมา ไปสืบเลยนะว่ามันไม่ใช่คนไทยนะ พรรคห่าพรรคเขียวเยอะแยะมากมายยุบแล้วยุบอีก นี่ก็เหมือนกันนะ ไอ้พรรคเพื่อควายก็เหมือนกันนะไอ้พรรครวมไทยทางชั่วเลยก็เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกกต.เข้าไปสอบสวนเนี่ยก่อนที่จะรับรองมันเนี่ยกูจะตรวจแล้วว่าไอ้ DNA มันตรงกับพ่อกับแม่มันจริงหรือเปล่าเนี่ย มันคือแก๊งยากูซ่าทั้งนั้นที่ทำลายประเทศไทยทุกวันนี้ กูจะตายกูไม่กลัวละเพราะว่ากูอายุมากแล้ว แล้วมันก็พยายามบีบกูให้กูเป็นแก๊งยากูซ่าเอาชื่อเสียงอะไรของกูเนี่ยไปขายหมดกูเปลี่ยนชื่อไม่รู้กี่ครั้งบังคับให้กูเปลี่ยน ไอ้เย็ดแม่